ดอกบัวตูมสีชมพู3ดอก ที่อยู่ในมือของพระศรีอาริยเมตไตร ดอกบัวตูมสีชมพู อยู่ในมือของพระศรีอาริยเมตไตร ดอกบัวตูมสีชมพู มีความหมายแปลว่าจักรวาลดอกบัว8กลีบหรือยัน8ทิศ เป็นที่สิงสถิตของพระโพธิสัตว์9พระองค์ จิตวิญญาณสูงส่งสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีได้ไขปริศนาตอบคำถาม ให้ความจริงต่อดิฉัน ได้ประจักษ์แก่สายตา ตรงดอกบัวตูมสีชมพู3ดอก ที่อยู่ในมือของพระศรีอาริยเมตไตร สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้สร้างปริศนาธรรมทั้งหมดนี้ ไว้ที่วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร บางกอกน้อยกรุงเทพ เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จิตวิญญาณสูงส่ง ได้เน้นความหมายของดอกบัวสีชมพู อยู่ในมือของพระศรีอาริยเมตไตรนะคะ มหาเทพทั้งสี่ พระพรหม พระอิศวร พระวิษณุ หรือพระนารายณ์ พระอัคนี ทรงเนรมิตดอกบัว8กลีบให้เป็นช้างเผือก4ตระกูล และทรงเนรมิตดอกบัว8กลีบให้เป็นโลกเป็นจักรวาล คนไทยและ คนทั่วโลกในยุคสมัยนี้ย่อมศึกษาค้นหาความจริงได้ ในการบันทึกประวัติศาสตร์และหลักฐานที่มีจารึกไว้บนศิลาหรือบนหิน พระศรีอาริยเมตไตรจะอุบัติขึ้นบนผืนแผ่นดินสยาม เมื่อพุทธศาสนาของพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มีอายุครบ 5,000 ปีแล้ว ตามหลักฐานปรากฏนี้นำไปพิสูจน์ได้นะคะ รูปภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ ยุคนี้แม้จะถ่ายทอดคำสอนให้ดีสักปานใด แต่ถ้าไม่มีหลักฐาน ก็เป็นเรื่องที่น่าละอายเป็นอย่างยิ่ง ชาติ พุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย แห่งแผ่นดินสยาม